ก็ก็คิดภาพอยู่ว่าถ้าเกิดเราเล่นไม่ได้จะเป็นยังไงว่าคนทั้งกองมารออะไรเงี้ยแต่แต่ว่า ไม่อยากเป็นตัวถ่วง ก็เหมือนแต่ว่าอยากให้มันเป็นฝันที่อยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้เป็นฝันอยากให้เป็นความจริง ก็ที่ออกกำลังกายแหละผมตั้งไว้เออผมจะทำ quest ได้ตึ๊ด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 ถ้าเกิดทำได้เนี่ยผมจะซื้อของขวัญให้ตัวเองหนึ่งชิ้น โย
ก่อนอื่นเลยความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเราเราได้เจออ่าพี่ๆในวงการหลายท่านมากครับผม
ตื่นเออมีใครที่เราแบบเคยชอบหรือดูผลงานเขาไหม
ตื่นเต้น ก็หลายๆคนนะครับก็มีแบบเห็นผลงานผ่านๆมาอยู่แล้วอย่างพี่ชาคริตก็เห็นอ่ะเป็นเป็นต่อก็ที่เห็นเห็นกันอยู่อะไรเงี้ยครับก็เป็นตำนาน ก็วันนี้นี่ไงฮะ
กรี๊ดไหม
<laughs> ก็ได้ก็ได้เจอครับผม
เออ อ่ะเราความรู้สึกก่อนการทำงานกับบ้านใหม่เป็นยังไงบ้าง เตรียมตัวยังไง
ก็ ก็เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวขอไปศึกษามาตรฐานก่อนว่าแบบมาตรฐานที่เขาทำไว้เป็นยังไงแล้วก็รอดูว่าที่ ที่เรามีเนี่ยมันไปแตะมาตรฐานเขาหรือยังแล้วก็ค่อยทำการบ้านนิดๆหน่อยๆปรับแก้ตามที่ผู้กำกับสั่งหรือว่าครูสอนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันครับ
มีแอบกดดันไหมพี่ชิปปี้ก็เก่งใช่ไหมแล้วก็
อยู่แล้วครับอยู่แล้วกดดันอยู่แล้วเรา ก็ก็คิดภาพอยู่ว่าถ้าเกิดเราเล่นไม่ได้จะเป็นยังไงว่าคนทั้งกองมารออะไรเงี้ยแต่แต่ว่า ไม่อยากเป็นตัวถ่วงจะไม่เป็นตัวถ่วง
อันนี้คือเป็นข้อหนึ่งที่เราตั้งกฎไว้เลย
ไม่ไม่เราไม่เราจะไม่เป็นตัวถ่วงแน่นอน
เออ เรื่องนี้พล็อตเป็นยังไงบ้างเล่าคร่าวๆได้ไหม
ก็เป็นเพราะเรื่องของมือที่สามนะครับก็จะมีเห็นเมื่อกี้เขาบอกว่ามีเรื่องของ เวรกรรมมีเรื่องของความเชื่อของคนอะไรอย่างงี้ด้วยก็เดี๋ยวแต่บทอาจจะยังไม่เสร็จหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวรอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวอัปเดตบ้างชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ชีวิตช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับทำงานมีความสุขกับการทำงานแบบเรื่อยๆเริ่มแบบหา balance ในชีวิตแล้วแบบ เราจะออกกำลังกายตอนไหนดีทำงานอย่างนี้เรากินข้าวกลับบ้านไปเจอครอบครัวตรงไหนก็ค่อยๆปรับไปเรื่อย
อ่ามันมีจุดไหนที่เรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้อง work life balance
ๆก็ก็มีช่วงที่แบบ ทำงานแบบชนกันอะชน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 รู้สึกว่าเฮ้ยเรา เราควรจัดสรรเวลาแล้วแบบยังไงดีแบบอ่ะถ้าเกิดทำงานในตรงนี้แล้ว ออกกำลังกายก็ไม่ออกแล้วยังทำงานนี่แบบต้องดูดีอะแล้วมันจะไปดูดีได้ยังไงก็ค่อยๆจัด อ่ะกินก็อาจจะเลือกกินดีๆ แบบตามใจตัวเองน้อยลงแล้วก็อ่ะออกกำลังกายแบบ อย่างน้อยสิบห้านาทีตอนเช้าได้ไหมไม่ได้ก็อีกวันหนึ่ง
คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้โฟกัสที่การทำงานเต็มที่แล้ว ในวงการบันเทิง
สุดๆครับเต็มที่มาก
อืมพูดถึงด้านด้านครอบครัวบ้างคุณพ่อกลับมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไงบ้าง
ก็มีมีความสุขครับเลี้ยงเลี้ยงซูรูอยู่บ้าน
อ่า
ก็ นั่นแหละเขาก็ดีเดียวผมก็ตั้งไว้อย่างนี้อยู่แล้วให้เขาได้แบบใช้ชีวิตได้ใช้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ เมียก็มีคนมีอายุอะเนาะผมก็อยากให้แบบมีเวลาก็ไม่อยากให้นั่งอยู่บ้านเฉยๆก็แบบออกกำลังกายไปหน่อยเมื่อก่อนตอนเขาอยู่ ต่างประเทศเขาก็จะตั้งเป้าว่าเดินวันละหมื่นเก้าอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ต้องเข้าใจว่าบ้านเรากับบ้านเขาคนละแบบ อ่าบ้านเราเดินทางเท้าก็อันตรายแล้ว
อาจู
ก็ต้องปรับไปเอาไปว่ายน้ำแทนไหมหรืออะไรอย่างนั้น
ก็คือมีให้คุณพ่อได้ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ซูรูเป็นยังไงบ้าง
ดูแลซูรูก็เหนื่อยแล้วโอ้ตอนนี้ซูรูคันฟันมาก
เออ
กัดทุกอย่างที่เข้ามาแต่ว่าเขาไม่ได้กัดแบบเขางับ แต่ว่าฟันเริ่มแข็งแล้วไงแรงเริ่มมาก็จะแบบชี้หน้าอย่ากัด
เชื่อไหม
แล้วก็จะฟังมองหน้าแล้วก็ กัดต่อ
เออ
มองสองวิแล้วก็ พุนหมดแล้วแขน
เราเป็นทาสเขา
ไม่ไม่ผมไม่ใช่ทาสเขาผมอ่ะเป็นจ่าฝูงเขา
เออแต่เขาไม่เชื่อคุณนะ เขาประทับใจที่ชาคริตค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เออเขาไม่เชื่อคุณไม่ใช่หรอแล้วคุณจะไปเป็นจ่าฝูงได้ยังไง
เชื่อ นี่ผมทุกวันนี้เวลาถืออาหารไปชี้ให้นั่งก็นั่งอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงภาพที่เราเห็นในวันนี้มันมันมันเหมือนที่เราฝันไว้ไหมมีคุณพ่อมีคุณแม่มีทุกคนอยู่มีหมามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้าน
ก็เหมือนแต่ว่าอยากให้มันเป็นฝันที่อยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้เป็นฝันอยากให้เป็นความจริง ใช่อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าถ้าเกิดฝันแล้วสักวันหนึ่งต้องตื่นเนี่ยแย่เลย
เอออ้าวแต่ตอนนี้คุณพ่อก็คือกลับมาอยู่ถาวรแล้วป่ะ
อะไรนะครับ
ใช่ไหมคุณพ่อกลับมาอยู่ถาวรแล้วใช่ไหม
ถาวรครับ
มันก็เป็นภาพภาพฝันที่แบบ
ก็วาดไว้ก็เราจะทำให้ได้อืม
อืม อ่ะในปีนี้มีอะไรที่อยากให้ของขวัญตัวเองไหม
มีครับมี ผมอยากจริงๆผมอยาก ก็ที่ออกกำลังกายแหละผมตั้งไว้เออผมจะทำ quest ได้ตึ๊ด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 ถ้าเกิดทำได้เนี่ยผมจะซื้อของขวัญให้ตัวเองหนึ่งชิ้นก็ จริงก็เป็นของที่จำเป็นอีกแหละก็อยากจะซื้อรถยนต์สักคันหนึ่ง เป็นรถไฟฟ้า
รถยนต์ อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้ำมันมันเกินไปก็ต้องปรับตัว
โอเคโอเค ปั้นหุ่นกะให้ถึงกะให้ประมาณไหนหุ่นที่เราหวังไว้
กลับไปคล้ายๆตอนเล่นกลรักก็ได้ฮะ
อ่า
เออตอนมันมันมัน drop กว่ากันเยอะมากใช่
อ่าโอเคอ่ะฝากผลงานให้แฟนๆได้ติดตาม
ครับผมก็ฝากอ่าฝากติดตามซีรีส์เรื่องเกิดใหม่ด้วยนะครับละครเชนนะครับ ก็ Club Friday นี่แหละฝากไว้ด้วยครับแล้วก็กลรักรุ่นพี่ฝากติดตามไปด้วยนะครับผม